งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครู จะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวยหรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญ จะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่าง คนหลงทางเห็นทางที่แสวง ดินเอ๋ยดินไร้ค่า ใครหนอมาเปลี่ยนแปลง ปั้นเป็นดาวสีทองส่องแสงคือน้ำแรงของครูทุกเขตคาม โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมปลิวผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคน ปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม
ที่แห่งนี้นั้นมีความรักอยู่ คอยรับรู้และคอยเข้าใจ แม้ ข้างนอกจะเป็นอย่างไร จะร้อนหรือหนาวแค่ไหน ก็ไม่สำคัญ จะเตรียมความรักไว้ให้เธอพักผ่อน ลืมความร้อนเรื่องราวที่ไว้วัน และ รอยยิ้มที่มาจากใจ เพื่อเพิ่มเติมความ
โรงเรียนบ้านโรงเหล็ก เป็นเสมือนบ้านที่อยู่มา เป็นเวลา สามสิบแปด ปี สี่ เดือนกับ สิบห้า วัน ได้อบรมสั่งสอนนักเรียน รุ่นต่อรุ่น ความตั้งใจ ที่จะ อบรมสั่งสอนให้นักเรียนทุกคน เป็นคนดี มีความรู้ เข้าไปมี ชีวิตในสังคมได้ อย่างมีความสุข ก็ ขอฝาก คุณครูน้องๆรุ่นรุ่นต่อต่อไป ก็ให้ช่วยกันพัฒนา นักเรียน ให้มีคุณภาพและพัฒนา โรงเรียนให้เป็นโรงเรียนที่มี คุณภาพ ยิ่งยิ่งขึ้นไป
คือเราเป็นครูอยู่ สามสิบเจ็ดปี มาโรงเรียนทุกวัน หลังจากนี้คือมาถึงโรงเรียนแล้วเราเดินอย่างอิสระ ทำอะไรก็ได้ หลังจากนี้บรรยากาศแบบนี้มันไม่มีแล้ว
ความรู้สึกก็คือ จริงแล้วก็คือความรักนั่นแหละรักรักโรงเรียน รักชุมชนที่นี่ รัก ครูรักนักเรียน เราเลยจึงต้องทุ่มเทนะมาต้องทุ่มเทให้กับที่นี่ ดูแลทุกอย่างเหมือนเหมือนบ้านตัวเอง
เหมือนบ้านหลังที่สอง
กับ กับเด็กๆก็เหมือนลูกๆนะครับ ก็ความ เกิดความผูกพันกันมากๆนะครับก็ ก็ต้องขอขอบคุณตั้งแต่ ผู้อำนวยการท่านก่อนๆก็มีท่านผอ.สมเจตกันเจ้งนะครับ ก็ อยู่กันด้วยความรักความไว้วางใจ นะครับแล้วก็ต่อมาก็ผอ.วาทีจันทพราม ตั้งแต่ปีห้าเก้าจนถึงหกสี่หกหกห้า นะครับ ก็เป็นคนที่เข้ามาดูแลต่อจากผอ.สมเจต พวกเราก็ รักแล้วก็เคารพมาถึงผอ.มานพ จนถึงปัจจุบันนะครับ ทั้งสามท่านก็บริหารจัดการให้เราอยู่กันด้วยความรักความเข้าใจ พัฒนาโรงเรียนเป็นลำดับมีกระบวนการ นะครับ ขอบคุณน้องๆ เพื่อนร่วมงานทุกคนที่ เข้าใจ ร่วมทำงานนะครับก็รู้สึกได้ว่า น้องๆทุกคนให้เกียรติพี่ๆทั้งสามคนที่เกษียณ นะครับ สิ่งที่อยากจะฝาก ก็ ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของเด็กนะ ส่วนเด็กเป็นห่วงเรื่องเดียวเรื่องของวินัยของเด็ก นะครับก็ ฝากคุณครูทุกท่านนะครับช่วยกันดูแลเรื่องของ วินัยของเด็กเป็นเบื้องต้น นะครับ เรื่องอื่นนะครับในส่วนของครูก็ไม่ไม่ ไม่ไม่น่าเป็นห่วงอะไรทุกคนก็ตั้งใจตั้ง ตั้งใจกันทำงาน ทำให้ครูเห็นว่าทุกคนก็ร่วมแรงร่วมใจกันดีมาก นะครับขอชื่นชม
เห็นถึงความความรักความสามัคคีกันและกัน
ขอชื่นชมน้องๆครูทุกคน นะครับที่ ทำให้เห็นว่า เราเกษียณแล้วน้องๆเขาก็ ทำงานต่อได้โดยที่ไม่ไม่ต้องฝากอะไรมากมาย นะครับ
แม้ปลายทางจะจบลงที่จากลา ไม่ได้แปลว่าความรักต้องจากหายไป แม้ทางเดินจะต่างกันและห่างไกล ทุกๆความรู้สึกที่ดีไม่ห่างหาย ห่วงแค่ไหนก็ยังเป็นอย่างนั้น สิ่งเดียวที่ต้องการไม่เคยเปลี่ยน ให้เธอได้พบคืนวันวันทางดาวที่สวยงามให้เธอได้คว้า
ในโอกาสการเกษียณอายุราชการของคุณครูอัศนา คุณครูอุทัย และก็คุณครูธิดารัตน์นะคะ ก็เหมือนกับการเริ่มต้นชีวิตใหม่ในอีกช่วงเวลาหนึ่งนะคะ ก็ขอให้เป็นการเริ่มต้นที่ดี จากที่ครูนะคะได้เหนื่อยล้าจากการทำงานนะคะ ให้กับนักเรียนก็ขอให้ได้รับผลตอบแทนเป็นความสุข แล้วก็สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ รักครูทั้งสามคนนะคะขอบคุณค่ะ
แสดงความยินดีกับ ทั้งสามท่าน ในวันเวลาที่จะได้พักผ่อนตลอด สามสิบ กว่าปีที่ทุกท่านได้ปฏิบัติงาน อย่างเต็มความสามารถ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆ เป็นบุคคลสำคัญของโรงเรียน เป็นผู้นำในทุกๆเรื่อง น้องๆหันกลับไปข้างหลัง จะมีพี่ๆที่อยู่เคียงข้างในทุกกิจกรรม ไม่ว่ากิจกรรมไหน สำเร็จลงได้ด้วยดี เพราะว่ามีพี่ๆคอยสนับสนุน คอย support น้องๆ ไม่ได้เคยปล่อยให้น้องๆได้ทำงานด้วยลำพังไม่มีที่พึ่ง ทั้งสามท่าน เป็นแนวทางที่ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการวางตน การทำงาน เชื่อมั่นว่า ทั้งสามท่าน ยังคงเป็นที่คิดถึง ยังคงเป็นที่ต้องการ จะกล่าวว่า ยินดีที่สุด ที่พี่ได้ ถึงเวลา วางมือพักผ่อน ขอให้ชีวิตหลังเกษียณเป็นเวลาที่พักผ่อนของพี่ๆ แต่พวกเราทุกคน ตื้นตันใจ ประทับใจ คิดถึงช่วงเวลาไม่ว่ามีกิจกรรมอะไรต่อไป มันคงคิดถึงบรรยากาศที่เคยร่วมงานกัน เพราะว่าไม่มีไม่เคยมีครั้งไหน ที่ ทั้งสามท่าน ปล่อยให้น้องๆเดินอย่างโดดเดี่ยว แก้ปัญหาทุกเรื่อง หลังจากนี้ เมื่อไม่มีทุกท่านแต่เราก็ยังคงมี เรื่องราวดีๆที่ให้เราได้คิดถึงกัน เรื่องราวดีๆที่ฝังใจที่ผูกพันไม่ว่าจะเป็นคำแนะนำคำตักเตือน หลังจากนี้ ทุกคนก็คงฝากความคิดถึง พูดแทนน้องๆทุกคนได้เลยว่าคงไม่มีช่วงกิจกรรมไหนๆ ที่จะไม่ คิดถึง ไม่คิดถึงความผูกพันเป็นตัวแทนของทุกคนที่สัญญาว่าพวกเราจะรักษา องค์กร เราจะอยู่ด้วยกันด้วยความรัก จะคิดถึง จะคิดถึงคำพูด จะคิดถึง คำฝาก จะคิดถึง การกระทำที่เป็นแบบอย่าง รักพี่ๆทั้งสามคนแล้วก็สัญญาว่า ต่อไป ตัวเองก็คงจะเป็นพี่ๆแล้วก็อยากจะเป็นพี่ๆให้ ให้เป็นพี่ที่ดีให้เป็นพี่ที่นำน้องๆอย่างเช่นที่พี่ทั้งสามได้ทำเอาไว้ ขอบคุณและก็ ยังคงคิดถึงกันตลอดไป
ที่
ขอบคุณทั้งสามท่านค่ะ
แห่งนี้นั้นมีความรัก
รักมากมาย ขอบคุณค่ะ
คอย รับรู้และคอยเข้าใจ แม้ ข้างนอกจะเป็นอย่างไร จะร้อนหรือหนาวแค่ไหน ก็ไม่สำคัญ จะเตรียมความรักไว้ให้เธอพักผ่อน ลืมความร้อนเรื่องราวที่ไว้วัน และ รอยยิ้มที่มาจากใจ เพื่อเพิ่มเติมความสดใส เมื่อไรที่พบกัน ไม่ว่าวันเวลาจะหมุนจะเวียนเปลี่ยนไปแค่ไหน จะเป็นกำลังใจให้เธอได้รู้สึกดี เป็นที่พักที่ให้ความเข้าใจ นานเท่าไรก็จะมี ให้กับเธอ อยู่ตรงนี้